ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการปรับค่าไมค์ใน OBS นะครับให้เสียงเนี่ยมันดูคมชัดมากขึ้น แล้วก็ ตัดเสียงรบกวนนะครับ อย่างแรกเรามาเริ่มกันเลย อาจจะเปิดมาหน้า OBS แล้วนะครับ ก็มาดูที่ไมค์เรา ถ้าตอนแรกมัน mute อยู่ให้ unmute มันนะครับ ก็จะเป็นเกจเสียงจะขึ้นแบบนี้ ถ้าไม่ขึ้นก็ ต้องเซตไมค์ตรงไฟล์ setting แล้วก็ ตรง Audio นะครับ เป็นไมค์อันแรกให้กดเลือกไมค์ที่ถูกต้อง ถ้าถูกต้องเกจเสียงจะขึ้นแบบนี้นะครับ อย่างต่อมาครับให้เรากดไปที่ 3 จุด กดที่ Advanced Audio Property จากนั้นหาตัวไมค์แล้วก็ให้กดเป็น Monitor and Output ครับผม การที่ปรับอย่างนี้เนี่ยเพื่อเวลาเราเซตเสียงเราจะได้ยินเสียงเวลาเราเซตครับผม เพื่อในการสะดวกให้เห็นภาพนะครับแต่ผมจะ ใช้ไมค์เสียง OBS แทน ครับผมก็นี่คือเสียงไมค์สดๆจาก OBS ก็น่าจะได้ยินได้ว่า เสียงพัดลมค่อนข้างแรงนะครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องการปรับก็คือ เป็นตัว คอมเพรสเซอร์นะครับ อาจจะย่อนิดนึง ปึ๊บ แล้วมาดูที่ gate ของเรา สิ่งที่เราอยากให้มันถึงก็คือ ระหว่างตัวสีเหลืองกับสีแดง ถ้าดีนะให้สุดขอบสีเหลืองเลยครับ แต่ว่า ไปไม่ถึงสีแดงก็ดีที่สุด เสียงกำลัง ดังเข้าที่เข้าทาง นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์มีไว้ทำอะไร ตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ย มีไว้หน้าที่คือ เราจะปรับ ให้เสียงมันเท่ากัน smooth มากขึ้น อย่างเช่นเสียงกระซิบอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเสียงตะโกน ไม่ให้มันดังเกินไป เดี๋ยวลองดูนะครับฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 oh my god ต่อมานะครับก็คือตัว limiter ปึ๊บ ให้ลองกดดูนะครับว่า เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยให้เป็น limit เสียงว่า ไม่ควรดังเท่าไหร่เกินไป ควรปรับสักประมาณ -7 -6 -5 -5 ก็ยังดีครับ-7แล้วกัน นะครับ ทีนี้ถ้าเราลองตะโกน จะเห็นได้ว่ามันไม่เกิน gate ไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว gain นะผม เพิ่ม gain ปุ๊บ ตัว gain นะครับก็จะปรับเสียงให้มัน ถึง volume ที่เราต้องการ ถ้าผมปรับให้ดังมันก็จะดังขึ้นปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะครับ1 2 3 4 5เสียงกระซิบมันก็จะดังเท่ากันประมาณนี้ ครับผม ปรับ เท่าไหร่ก็ได้ครับตามเพราะว่าไมค์แต่ละคนก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว expander นะครับ กดปุ๊บ แต่ว่าตัว expander ไว้ทำอะไร อันนี้เนี่ยไว้ตัดเสียงที่แบบว่า เราไม่ต้องการอย่างเช่นนะครับเสียงคีย์บอร์ดผม ดังเลย นะครับ เราลองกดไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะไม่ได้ยิน จะลากแถบ threshold ขึ้น ไปทางขวานะครับ จนกว่า เราจะไม่ได้ยินเสียงคีย์บอร์ด นะครับ ลองดู ก็ยังได้ยินอยู่ ก็ต่อไป นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเสียง มันค่อนข้างเบาแล้ว ถ้าคิดว่าเสียงพูดมันจะ โดนตัด ก็ลดลงก็ได้ ปึ๊บ เอาเป็น attack 2ปึ๊บ เอาใหม่ครับเอาใหม่ delete เป็น100ปรับตามนี้นะครับ ratio เป็น4โอเคครับ นี่เลย แล้วก็ได้ เสียงที่กำลังโอเคแล้วครับ นี่เสียงคีย์บอร์ดไม่เข้าแล้ว เข้านิดนึง แต่ว่า ก็ส่วนใหญ่ไม่เข้า แต่ว่าถ้าเสียงเรา บางคำโดนตัด ก็ให้ลดลง นะครับ จนกว่าเราจะ ได้ยินว่ามันไม่โดนตัดแล้ว มีอีกวิธีหนึ่งครับก็คือใช้ ตัว noise suppression เลย ปึ๊บ ตัวนี้เนี่ย มันจะตัดเสียงรบกวนได้ ดีแต่ว่า คุณภาพเสียงก็จะต่ำลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างกินตัว GPU ก็แล้วแต่จะเลือกว่า อันไหนก็ได้นะครับ ต่อมาจะเป็นตัว Equalizer นะครับ ลองฟังดู ลองพูด จะมีเสียงย่าน ต่ำย่านกลาง แล้วก็ย่านสูงนะครับ ถ้าเป็นไมค์แบบว่า ไมค์ราคาถูก ก็จะปรับเสียงต่ำ ขึ้นนิดนึง จะเห็นได้ว่าเสียงไมค์ ค่อนข้างนุ่มขึ้นแล้ว หรือว่า อยากให้มันเสียงสูงเสียงขึ้น จะใส่ขึ้น เสียงก็จะดูคมชัด ถ้าปรับเสียง ความถี่ต่ำ ลงเสียงก็ ดูไม่ค่อยคมชัดแล้ว ปรับเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ สบายใจเลย เพราะว่าไมค์มัน แต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วก็หูก็ไม่เหมือนกันด้วย อยากจะเซต ยังไงก็ได้เลย จนกว่าจะพอใจ ย่านกลางบ้าง ย่านนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปรับจนกว่า จะพอใจ ประมาณนี้ดีไหม โอเคแล้ว เพียงเท่านี้ก็จะได้ เสียงที่เราต้องการแล้วนะครับ โอเคครับ